ครับ สวัสดีครับ ทีมงาน Fishing Camp Thailand นะครับ 2018 วันนี้เรามาออกทริปกันนะครับ มาตกปลาช่อนกันที่ นครนายกอำเภอองครักษ์นะครับผม นะครับ ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ ว่าทริปวันนี้ที่เราจะไปตกปลานะครับ เราจะได้ปลากันกี่ตัวกี่แต้มนะครับ เอ้า
เฮ้ยนาวีมาแล้วครับแต้มแรกเลยครับเนี่ยวันเนี้ยไม่แห้วแน่นอนครับนาวีไม่ได้กินแห้วครับเนี่ยวันนี้เรามาเก็บ เอามันทุกตัว ลูกเทพครับได้มาแล้วครับแต้มแรก
โอ้แต้มแรกครับสุดยอดครับ
บอกแล้วว่ามันไม่ธรรมดามันไม่ธรรมดา มันไม่ธรรมดา นี่เอาเลย จบเลย ไปฝั่ง พอตามไม่พอตาม ปลาขยับอยู่หันแต่ว่าตาม ตั้งกันวะ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ช็อตเด็ดครับ ปลาเกลือครับปลาเกลือใหญ่กับปลาเกลือนิดหนึ่งแล่ออกก็พอดีครับทอดครับเป็นปลาทอดนะครับ ลูกเทพสีเขียวครับผม เยี่ยม เดินเล่นงานนะ ตอนนี้น่าจะเกือบ7 ขีด 8 ขีดนะครับตอนนี้วันตับเลยครับดูครับปากมันไม่ยังไม่ยอมอ้านะครับครับ ลูกเทพสีเขียว เยี่ยม
ตอนนี้ น้ำแผนเจอหมายเด็ดครับ
กัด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 ไม่กัด กลาง2-3เที่ยวแล้วนะเนี่ย โอ้
อะไร
โอ้
อะไร
อะไรครับนาวี
ตอนนี้แกะรังนกอยู่ครับ รังใหญ่ด้วยครับรังนกรังนี้ ต้องถึงขั้นนั่งแกะกันเลยทีเดียวครับ
โอ้คนเราเขาลอกทางซ้ายไม่ตีทางขวา
นี่ น้องแผนกำลัง ตาม ปลาช่อนแม่คอกคอกนี้นะ กัดเป็นร้อย
แต่ว่าที่เดิมครับ
นั่นน่ะ เรียบร้อย
โอ้ย
ตอนนี้ผ่านไป2 ชั่วโมงครับสำหรับปลาตัวนี้
ไปไหนแล้วก็
ที่เดิมมั้งเนี่ย
ทรมานกูจริงๆตีก็ตีไม่ถนัดเดี๋ยวหาก่อน
จดได้ครับเรียบร้อยกระสูงมาแล้ว
เรียกกระสูง กัดเล ย
กัดแบบนี้
ลอกก็ไม่ถนัดอีก
ครับตามมาจนได้ครับ
หนึ่งตัวครับผมงามๆจัดไป
สวยครับ สวยงามครับ นะครับระวีครับระวี อะไรไม่รู้ ยกชิดยก
ปลาอยู่ไหนครับยังหาตัวปลาไม่เจอครับ
ปลามุดครับ เอ้าปลาไปใช่น่ะโอ้ ยังมีครับยังมีครับ
โอ้
น้ำใสๆอย่ามองข้าม
น้ำใสๆจะมองข้ามครับนี่แหละครับเขาบอกว่าน้ำใสๆน้ำใสๆบางทีก็มีตัวนะครับ นี่ครับใช้โอ้โห เนี่ยครับหลุดเลยครับ ลูกเทพเก็บทุกแต้ม
ตอนนี้เรากำลัง ลุมตีปลาน้ำใสๆครับลอยตัวอยู่เลยครับ
ขนาดผ่านหน้ายังไม่เอาเลย
นี่ครับ
ฝั่งนู้นมันก็ใส่เกินนั่นน่ะ อื่นก็ตีเข้าลอง
เพราะเมื่อกี้นี่กัดอย่างเทียบอยู่นั่นแหละ วัดแล้วหลุดแล้วผมลากมาตรงเนี้ยก็มากัดอยู่ตรงเนี้ยแต่คนละตัว แต่ตัวนี้ได้ทีเนี้ย
ลอยหัวเยี่ยไม่ยอมกัดปลาบ้าบอกเตะ
มันดูดเอานะเมื่อกี้ ดูดปุ๊บ
เอาไปอีกหนึ่งแต้ม บอกแล้วจุดเล็กๆอย่ามองข้าม
รออยู่ตั้งนานครับ สุดยอดครับ
ตอนนี้เราไม่ตีปลาแล้วครับเราจะตีกระป๋อมครับ
นะครับตอนนี้ไม่มีอะไรทำครับ ดูครับ ทำอะไร เขาจะให้กระป๋อมกินเหยื่อ ว่าไปแล้วครับนวี เป็นยังไงครับนวี นี่
เป็นอย่างนี้นะครับ หิวข้าวจัดครับตอนนี้กี่โมงตอนนี้ครับ
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
ตอนนี้เที่ยงพอดีครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนครับ ช่วงเช้ามาเราก็ได้กันหลายแต้มแล้วนะครับ ช่วงบ่ายก็มากันที ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกินข้าวครับเดี๋ยวไปติดตามผลงานช่วงบ่ายกันครับ
ช่วงบ่ายค่อยติดตามกันต่อครับช่วงเช้าเราก็ได้กันหลายแต้มแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ไหวครับหิวข้าว โอ้โห แหม เขาได้ยินเสียงรถมัน
นี่เรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ย
โอ้โห
โอ
มันเอาไป้ รอดนั่นไหม
ย อ่อนว่ะ
กลัวมันจะไปโดนนะดิ เย้
จะกลับมาอีกไหมล่ะ
พี่แผนยกซะขนาดนั้นมันคงไม่กัดได้แล้ว
เอาเลย ครับได้ไหมครับ สงสัยจะได้เหยื่อคืนครับ
อุ้ยหลุด
งัดครับ
หลุดเหรอ
หลุด อย่าปิดเลยทีนี้
ไม้ก็แตกครับ มาแล้วครับ นี่แหละครับมวยดีเขาตียก4ยก5ตัวเดียวคุ้มเลยครับ
โอ้ ยไซโลครับนายเอ็มงัดแหลกบอก
ใส่โลครับ ผลงาน ลูกเทพสีแดงเหมือนเดิมครับ ฝากผลงานไปด้วยครับ ไป ทำแผนขโมยปลาบ่าววีนะครับ ใช้ปลาเกลืออีกแล้วครับ
ไปปลาเกลือครับวันนี้เก็บแต่สายปลาเกลืออย่างเดียวเลยวันนี้
สุดยอดครับ
ได้แล้วเราก็ได้เวลาสมควรนะครับวันนี้ กับปลาทั้งไซปลาเกลือและไม่เกลือครับ ทั้งไซปลาแดดเดียวก็มีนะครับ วันนี้พอแล้วครับวันนี้เหนื่อย
เหนื่อยแล้วครับวันนี้พอ
วันนี้
สายปลาเกลือล้วนๆ
นะแผนสายปลาเกลือได้กี่ตัว
ยังไงครับน้าแผน มากับทีมงานพี่ยิ่งคำอันนี้
ห้าตัว สุดยอด
รอบโลก
สุดยอดรอบโลกเลย
รอบโลก
แน่นอนจริงๆนี่แหละ
เก็บปลาครับวันนี้เราไม่ได้ออกนะครับ ถึงมาเลย ครับ ปลา นาวีกี่แต้มนะครับนาวี
วันนี้ได้5 แต้มครับ
5น้าแผน
5ครับ
5ครับแล้วก็ตากล้อง1แต้มนะครับ
แต้มแต่ตากล้องบอก1 แต้มก็พอครับตัวมาเริ่มมาเริ่ม
เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับว่าเราจะไปไหน สวัสดีครับ
คลิปนี้เราวิ่งอ้อมครับ